จงจะรอทุกวัน ทุกวัน งานคงยุ่งนี่หรือพี่ไม่มีเวลาว่างฝากเรื่องไว้อีกหลายทางก็คิวเท่าไรคอยนาน คอยนานคิวเท่าไร
2 ปีเด้อที่เราต้องเจอกันน้อยลง ที่เคยตกลงเรื่องของเราเจ้าอย่าเผลอไปอยู่
ค่ะ
เอารางวัลก็พอแล้วไม่ต้องเอารางวัลข้างนอกดอก เอารางวัลจากแม่ยกก็พอแล้ว <laughs> โคงยางน้ำท่าดีติดตะคองเป็นงั้นแหละ เนาะน้องนายกเนาะ ตัวหวานก็หวาน บ้านก็ติดตะคองโอ้น้ำท่าสมบูรณ์
สายลมโบกปลิวโบกปลิวพัดปลิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอน หัวใจ ไว้ วัน จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้3,000ถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา ดินแดนถิ่นนี้ถิ่นนี้ที่มีต้อย ต่ำวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เพียนดีเป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ให้มา100กลับไป1 ล้านนะฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ดียังนุ่นตักพี่ไม่ยอมหลับนอน โอ้บางอ่อนที่สุดอาวรณ์ก็กลัวควันอ่อนไม่สบาย นอนเสียเถิดน้องนอน น้องย้อนอย่ากวน ที่ไม่มีเปลยวนที่จะมาแกว่ง ควาย ตัวก็โต เท่ากันโอ้จอมขวัญให้กล่อมใจ
จากเม็ด บ่อยากเว้ากับคนใจร้ายคนบ่จริงใจ เสียเวลา
ชื่นชมพวกเราทุกคนนะคะที่กรุณาให้เกียรติกับเวทีของอำเภอสูงเนินของเรานะคะในงานส้มโอของดีเมืองสูงเนินนะคะซึ่งถือว่าเป็นงานที่ท่านนายอำเภอของเรานะคะมีความตั้งใจ ที่จะสร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนที่ท่านได้ดูแลอยู่นะคะไม่ว่าจะในรูปแบบอื่นๆใดๆนะคะล้วนแล้วแต่ จุดประสงค์หลักก็คือท่านต้องการสร้างความสุขให้กับพวกเราหลังจากที่เราประสบกับ ความยุ่งยากลำบากกับชีวิตนะคะไม่ว่าจะการต้องอยู่ที่บ้านไปไหนก็ไม่ได้นะคะแล้วก็บางท่านก็ประสบปัญหากับเกี่ยวกับเรื่องของการที่ถูกเราจะขึ้นเวทีความพร้อมส่วนตัวเรามีอะไรบ้างนะคะพร้อมทั้งเรื่องของการแต่งกายพร้อมทั้งเรื่องของลีลาท่าทางหรือพร้อมแม้กระทั่งเรื่องของน้ำเสียงนะคะซึ่งเพลงลูกทุ่งเอกลักษณ์มากที่สุดก็คือเรื่องของน้ำเสียงที่มีความกังวานนะคะจำไว้นะคะน้ำเสียงที่ชัดเจนแล้วก็มีความกังวานนะคะกังวานตลอดจนเรื่องของอักขระแต่ตอนนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วพวกเรานิยมเอาเพลงที่เป็นลูกทุ่งกึ่งสตริงเนาะกึ่งสตริงมาร้องเมื่อมาร้องแบบนี้แล้วเนี่ยการออกอักขระต่างๆเนี่ยกรรมการเองฟังจะไม่ชัดนะคะ เพราะฉะนั้นคะแนนที่จะตัดไปเนี่ยก็จะเป็นส่วนของตรงนี้มากนะคะเรื่องของอักขระการออกเสียงอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าฟังไม่ชัดนะคะแล้วยิ่งถ้าเราร้องเพลงเร็วเพลงเร็วที่เป็นเพลงที่เกี่ยวข้องกับเพลงที่ น้ำเสียงตลอดจนความพร้อมส่วนตัวบางท่านลืมเนื้อบ้างเนาะบางท่านก็เข้าจังหวะ ไม่ทันอะไรเงี้ยนะคะก็ต้อง ถูกตัดไปแต่ไม่เป็นไร ทุกคนมีความตั้งใจ ทุกคนถือว่าผ่านเวทีนี้เป็นเวทีที่ทรงเกียรติที่สุดของอำเภอสูงเนินของเราขอให้พวกเราภาคภูมิใจแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะ ขอชี้แนะนะคะน้องๆหลายคนที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ๆน้ำเสียงคือว่าน้ำเสียงเนี่ยนะคะเสียงดีมาก แก้วเสียงเนาะต้องใช้คำนี้เนาะแก้วเสียงของน้องนะคะไม่ว่าจะเป็น น้อง มะปรางเนาะมะปราง สีโนเสียงชัดเจนเสียงดีมากแต่เพียงแต่เราไม่ได้ผ่านไม่ผ่านการฝึกฝนนะคะไม่ผ่านการ train เนาะการฝึกการ train บางทีมันต้องผ่านพอสมควรถ้าเรารักในการที่อยากจะเป็นนักร้องนะคะเพราะนั้นมันต้องมีกระบวนการหลายๆคนที่ขึ้นบนเวทีนี้มีความพร้อมมากที่สุดนะคะพร้อมทั้งเรื่องของการผ่านการ train พร้อมทั้งการผ่านเวทีต่างๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาจะได้เปรียบเรานะคะจะได้เปรียบเรื่องของการนำเสนอเรื่องของที่เขาจะ สร้างความเรียกว่าสร้างเสน่ห์เนาะเพลงลูกทุ่งคือเสน่ห์เสน่ห์พอร้องออกมาปั๊บขนลุก พอร้องออกมาแล้วโอ้โหกินใจอะไรลักษณะแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นการเลือกเพลงก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะถ้าเราจะต้องเข้าสู่การประกวดและให้ระมัดระวังนะคะอย่างเช่นกรการเนี่ยนะคะกรการเนี่ยร้องเพลงช้าเนี่ยก็จะได้ แต่ขณะเดียวกันถ้าร้องเพลงเร็วเนี่ยกรการต้องระมัดระวัง ในเมโลดี้ของเพลงนะคะเมโลดี้ของเพลงนี้อาจจะมีการแกว่งนะคะการแกว่งการเพี้ยนไปบ้างนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เสียหายโดยเทคนิคเนาะต้องใช้วิธีการว่าหลายคนเสียงก็เพราะอยู่นะคะแต่ว่าถ้าดูแก้วเสียงจริงๆเนี่ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่การร้องเพลงอยู่ที่เทคนิคการที่จะทำให้เพลงนั้นมัน smooth มันติดต่อแล้วก็เป็นอะไรมันต่อเนื่องกัน นะคะหลายคนแบ่งจังหวะของลมหายใจไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นคำบางคำแทนที่จะได้ยาวมันก็สั้นไปนะคะเพราะฉะนั้นขอให้รู้ว่าในเวทีตรงนี้เนี่ยทุกท่านมีเรียกว่ามีความตั้งใจอันนี้กรรมการทุกคนเห็นเลยว่าสิ่งหนึ่งที่มีคือความตั้งใจนะคะแล้วก็ถือว่าอำเภอสูงเนินเราให้โอกาสพวกเรานะคะที่จะมาแสดงความสามารถนะคะเพราะฉะนั้นทุกคน ดีหมดผอ.แล้วก็กรรมการทั้ง3คนเนี่ยให้เต็มก่อนเลยนะคะจากนั้นเราก็ค่อยลบ <laughs> ขอประทานนะคะเราจะค่อยๆลบว่าถ้ามันจุดตรงพลาดตรงไหนตรงไหนตรงไหนเข้าจังหวะไม่ทันตรงไหนคำอยู่ในคอสะอึกบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็จะถูกลบไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้มั่นใจนะคะแล้วก็ขอชื่นชมแล้วก็ขอให้กำลังใจพวกเราถ้ารัก ในการที่จะเป็นนักร้องเพลงลูกทุ่ง เราต้องเลือกเพลงที่เหมาะกับแก้วเสียงของเรา สองเพลงที่เป็นเพลงที่
วันสุดท้ายนะครับงานส้มโอของดีเมืองสูงเนินเพจสูงเนินบ้านฉันนะครับ
สามารถแสดงความสามารถ ทั้งเสียงสูงเสียงต่ำ
อยู่ที่บริเวณหน้าอำเภอสูงเนินนะครับการประกวดร้องเพลงนะครับ
ลูกเอื้อน นะคะลูกเอื้อนลูกอ้อนเนาะการเอื้อนนั้นบางทีเอื้อนก็เอื้อนธรรมดาแต่ถ้าเอื้อนนะถ้าเราใส่อ้อนตรงที่ปลายเสียงเนี่ยก็จะสร้างเสน่ห์ได้อีกนะคะเพราะนั้นขอชื่นชมค่ะขอชื่นชมค่ะ
ไมค์ทองคำนะครับซึ่งถือว่า เป็นไฮไลท์ในการปิดงานวันนี้นะครับ
แนะนำเพิ่มเติมเนื่องจากเวทีนี้เราเป็นเวทีสมัครเล่นนะคะนักร้องบางท่านก็มาจากตัวแทนชุมชนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านผอ.ไสทรแนะนำไปก็เป็นในเชิงของการประกวดแต่สิ่งที่ฝากก็คือฝากนักร้องให้ท่านได้ให้เกียรติเวทีแต่ละเวที ดูกติกานิดหนึ่งเวลาสมัครนะคะ จะทำให้ท่านเนี่ยมีความพร้อมแล้วก็สง่างามบนเวทีนะคะ ซึ่งในวันนี้มีนักร้องหลายๆท่านเสียงดีมากนะคะ แต่บางส่วนก็อยู่ที่การวินิจฉัยของคณะกรรมการ เพราะฉะนั้นวันนี้ชื่นชมทุกท่านนะคะเราเห็นวิธีการของท่านบางท่านมีเทคนิคมากมาย แต่สิ่งที่อยากจะฝากเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของการเลือกเพลงเช่นเดียวกัน การเลือกเพลงที่เป็นสตริง หรือเป็นเพลงที่มีภาษาพื้นเมือง ซึ่งในวงการการประกวดเพลงไทยลูกทุ่งจริง ๆ เขาจะไม่อนุญาตนะคะ เขาจะตัดคะแนนเลย เพราะนั้นก็ท่านใดที่มีความฝันของตัวเองจะก้าวไต่ไปในเวทีต่างๆ ซึ่งสูงเนินไม่จำกัดสิทธิ์อะไรมากมาย ปีนี้เราโอเพนมากขึ้น นั้นก็ขอชื่นชมทุกท่านแล้วก็ฝึกฝนนะคะ หลายๆท่านเสียงดีมาก แต่เพิ่มเทคนิคเพิ่มการฝึกฝน ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเวทีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณท่านผอ.มนตรีและก็ท่าน ดร.ของเรานะครับที่ ให้เวทีนี้เป็น เวทีที่พวกเรา ได้มาแสดงฝีมือนะครับ วันนี้นี่17ชีวิตที่ยืนอยู่บนตรงนี้นะครับก็ผมก็ ผ่านตามาเยอะนะครับส่วนคนที่เคย ผ่านในการประกวดร้องเพลงอย่างคุณไพศาลอย่างคุณตุ๊กติ๊กอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่มี ความช่ำชองในการ ในร้องเพลงนะครับส่วนการแนะนำนั้นผมจะไม่แนะนำเพราะว่าผมร้องอย่างเดียวส่วนของทางผอ.จิตจาแล้วก็ผอ.สติธรก็ พูดไปแล้วครับส่วนอีกที่เหลือนะครับ น้องๆที่เหลือก็อยากฝากนะครับว่าการร้องเพลง คือตามโบราณมาเนี่ยเวลาผมส่วนมากผมก็จะไปตัดสิน 2-3 คนอยู่แล้วส่วนมากเนี่ยก็คุยกันอยู่ตลอดเวลาทุกวันนี้เนี่ย ในรายการโทรทัศน์เรามันเยอะ ไม่ว่าเปิดช่องไหนร้องเพลง เป็นส่วนใหญ่นะครับส่วนมากก็จะมีรางวัลเป็นการปลอบใจทีนี้การร้องเพลงนี่ถ้าเราจะอยากสนับสนุนให้ ลูกๆและหลานของเรานะครับให้มี ใจรักลูกทุ่งจริงนี่ผมคุยอยู่ประจำว่าผมต้องการนักร้องที่เป็นลูกทุ่งจริงๆส่วนมากทุกวันนี้ อย่างไมค์ทองคำอย่างไรต่างๆส่วนมากเขาจะเอาเพลงอินดี้อีสานส่วนมากมาร้องทีนี้เพลงพวกนี้เนี่ย ส่วนตัวครูนะครับ ผมยังไม่ถือว่าเป็นลูกทุ่งถ้าลูกทุ่งจริงเนี่ยยกตัวอย่างเนาะอย่างของคุณยอดรักคุณเสรีคุณสายันหรือต่างๆที่ผ่านมาถ้าร้องเพลงนั่นคือลูกทุ่งจริงๆลูกทุ่งส่วนมากก็คือลูกทุ่งภาคกลาง ถ้าเป็นของผู้หญิงก็จะเป็นของคุณสุนารีคุณคัตยา คุณพุ่มพวงคุณแม่ผ่องศรีเนี่ยคือลูกทุ่งจริงส่วนมากเราก็เอาส่วนมากจะเอาลูกทุ่งอินดี้อีสานมาร้องส่วนมากเพลงพวกนี้เนี่ย ลมหายใจลูกเอื้อนต่างๆ เขาจะไม่เหมือนลูกทุ่งภาคกลางพูดง่ายๆ เพราะนั้นฝากแนะนำตรงนี้ให้พวกเราได้ ไปฝึกไปปฏิบัติตาม เพราะนั้น 17 ชีวิตตรงนี้นี่ผมเห็นหน้าแล้วตรงนี้นี่
นายไพศาลพลสูงเนิน ตัวแทนจากตำบลสูงเนินค่ะ ค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง คุณวรรณรัตน์ประพฤติชอบค่ะ ตัวแทนจากตำบลสูงเนินค่ะ และ รางวัลชนะเลิศนะคะ คุณนพวิทย์นิพิษพันธ์ค่ะ ตัวแทนจากตำบลโนนท่าค่ะ ค่ะและขอเชิญทุกท่านนะคะ ถ่ายภาพร่วมกับท่านปลัดอาวุโสนะคะ คณะกรรมการทั้ง3ท่านนะคะ ถ่ายภาพร่วมกันค่ะ